Hello everybody, welcome to English class by teacher คัคนนันท์ รชตภาคิน Today we learn about the weather, Unit 4 วันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันนะลูก ว่าสัปดาห์ที่แล้วมีคำศัพท์อะไรบ้างอ่ะมาดูกันเลยคำแรก stormy stormy แปลว่าพายุ Autumn autumn ฤดูใบไม้ร่วง Cloudy cloudy มีเมฆมาก Windy windy ลมแรง Spring spring ฤดูใบไม้ผลิ Winter winter ฤดูหนาว Rainy rainy มีฝนตก Sunny sunny มีแดดจัด Summer summer ฤดูร้อน Rainy rainy ฤดูฝน How many seasons are there in Thailand? How many seasons are there in Thailand? เวลาเราตอบเราก็ตอบว่า There are three seasons in Thailand. The cold season, the hot season, and the rainy season. เอาล่ะเด็กๆเนื้อหาในวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนมาดูประโยคกันว่าประโยคที่เราใช้บ่อยๆ ในการถามว่าคุณชอบไหมนะจะขึ้นต้นประโยคว่า Do you like แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราชอบเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเด็กผู้ชายสองคนนี้คุยอะไรกันนะโดยเริ่มจากข้อความสีฟ้าก่อนนะลูก ข้อความสีฟ้าถามว่า Do you like the hot season? Do you like the hot season? ให้นักเรียนจำให้แม่นว่าถ้าเราใช้ do นำหน้าประโยค เราจะตอบได้แค่สองอย่างคือ yes กับ no อ่ะเด็กผู้ชายที่อยู่ขวามือตอบว่า No, I don't ไม่ ฉันไม่ เด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งถามว่า Why? Why? ทำไมล่ะ เด็กผู้ชายที่อยู่ขวามือก็เลยตอบว่า Because it is too hot and sunny เพราะว่ามันร้อนแล้วก็มีแดดจัดนะ นักเรียนย้อนกลับไปดูข้อความแรก Do you like the hot season? Do you like the hot season? ประโยคนี้แปลว่าคุณชอบอากาศร้อนไหมนะอ่ะ เด็กผู้ชายที่อยู่ขวามือ No, I don't แสดงว่าเขาชอบไหมลูก ไม่ชอบจ้า Why? ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่ชอบล่ะ เขาก็เลยตอบกลับมาข้อความสุดท้ายว่า Because it is too hot and sunny เพราะว่ามันร้อนแล้วก็มีแดดจัดนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ชอบนะลูก ทุกครั้งที่มีคำถามขึ้นต้นด้วย why จะต้องมีคำว่า because ขึ้นหน้าประโยคคำตอบเสมอนะลูกนะ กรณีที่ 2 ลูก กรณีที่ 2 Do you like the cold season? Do you like the cold season? คุณชอบอากาศหนาวไหม เด็กขวามือตอบว่า Yes, I do เห็นไหมลูกเมื่อกี้นี้ ก่อนหน้านี้คือ No, I don't ใช่ไหมลูก ประโยคนี้คือ Yes, I do ใช่ ฉันชอบ Why? ทำไมล่ะ ประโยคสุดท้ายตอบว่า Because เพราะว่า it is sunny and bright เป็นไงลูก sunny and bright มันเป็นยังไง มันมีอะไรลูก sun sun แปลว่าดวงอาทิตย์ sunny แปลว่าแดดจัด and bright มันมีแดดจัดแล้วก็มีอะไรลูก bright มีความสว่างนะ แล้วก็มีความอะไรอีกคำว่า bright คำว่า bright เนี่ยมันก็แปลได้หลายอย่างนะคำว่า bright แปลว่าอะไรได้บ้าง bright ตัวนี้อาจจะแบบส่องแสง อาจจะแบบมีออร่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคำว่า bright เนี่ยความจริงแล้วในถ้าเป็นในฤดูกาลเนี่ยมันควรจะเป็นความหมายว่าอย่างไรนะ bright bright ก็อย่างเช่นมันเป็นยังไงล่ะ สภาพอากาศ อากาศหนาวแล้วมันเป็นยังไงลูก อากาศหนาวมันก็ต้องเป็นไง สดชื่น สดใสเนาะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้อความต่อไปกันเลย เวอร์ชันที่ 3 คือ Do you like the rainy season? Do you like the rainy season? คุณเนี่ยชอบฤดูฝนไหมเด็กผู้ชายตอบว่า Yes, I do. Why? ทำไมล่ะ ทำไมถึงชอบ ประโยคสุดท้ายบอกว่า Because it is cool. เพราะว่ามันเป็นยังไงลูก cool มันสดชื่นนะ แดดมีมันก็ต้องเป็น sunny แต่ถ้าฝนตกมันก็ต้อง cool สดชื่นเนาะ แต่ละฤดูกาลมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรความชอบแตกต่างกันนะอ่ะ อันนี้คือการถามเกี่ยวกับ do you like นี้การบ้านในวันนี้นะลูก คุณครูจะให้นักเรียน นักเรียนอย่าลืมทำนะแบบฝึกหัดในเล่มหนังสือนะลูกนะ แล้วก็วันนี้การบ้านอีกภารกิจหนึ่งก็คือ คุณครูจะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ do you like โดยวันนี้คุณครูมีให้เลือก 3 เวอร์ชันนะ อย่างเช่นเวอร์ชันแรก เวอร์ชันแรกนะลูก ก่อนที่จะพูดถึงเวอร์ชันนะ ต้องแนะนำตัวเองก่อน Hello, my name is ตามด้วยชื่อ My nickname is ตามด้วยชื่อเล่น แล้วก็ตามด้วยเวอร์ชันเลย เวอร์ชันแรกคือ ซ้ายมือนะลูก Do you like the hot season? No, I don't. Why? Because it is too hot and sunny. Thank you. จบเลย 1 คลิปนะ ต่อไปเวอร์ชันที่ 2 Hello, my name is ตามด้วยชื่อ My nickname is ตามด้วยชื่อเล่น Do you like the cold season? Yes, I do. Why? Because it is sunny and bright. Thank you. นี่จบแล้วคลิปที่ 2 นะ ต่อไปchoice ที่ 3 หรือเวอร์ชันที่ 3 ที่นักเรียนจะเลือกนะ Hello, my name is ตามด้วยชื่อ My nickname is ตามด้วยชื่อเล่น Do you like the rainy seasons? Yes, I do. Why? Because it is cool. นี่วันนี้คุณครูมีมาให้เลือก 3 เวอร์ชัน นักเรียนเลือกเวอร์ชันไหนก็ได้ เอาแค่ 1 เวอร์ชันนะลูกนะ ที่นักเรียนรู้สึกว่าตัวเองชอบนะลูกนะ ไม่ต้องเอาทั้งหมด 3 เวอร์ชันนะลูก เอาแค่เวอร์ชันใดเวอร์ชันหนึ่งนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอเข้ามาในไลน์กลุ่มนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูมีคะแนนพิเศษให้สำหรับนักเรียนที่ส่งงานเร็ว แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะส่งการส่งงานเข้าไปว่ามีนักเรียนคนไหนที่ยังขาดช่องไหนบ้าง เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันนะอ่ะโอเค อย่าลืมนะลูกนะ โอเค See you next time. Bye bye.